ฮัลโหลครับวันนี้ พบกันในหัวข้อของเรื่องงานนะครับหรือว่า work นะครับผมอาจารย์ประกาศสิทธิ์ช่างสุพรรณเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าเส้นทางนั้นจะเล็กหรือว่าจะใหญ่นะครับมักจะเริ่มจากการทำทีละ ก้าวนะครับทีละขั้นทีละก้าวและช้าๆแต่ว่าต้องมั่นคงความสำเร็จก็เช่นกันเกิดจากการสั่งสมการกระทำทีละเล็กทีละน้อยนะครับแต่ตั้งใจมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่องนะครับสม่ำเสมอนะครับ โอเคนะฮะ มาดูกันถึงเรื่องของงานนะครับแล้วก็พลังงานและก็กำลังครับส่วนนี้ผมจะกล่าวถึงเฉพาะแค่ งานเพียงอย่างเดียวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวในบทต่อไปเนี่ยหัวข้อต่อไปเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรื่องของกำลังแล้วก็พลังงานกันนะครับ งานนะครับ คืออะไรคือผลคูณของแรงกับระยะทางตามแนวแรง มีหน่วยเป็นจูลนะครับงานเขียนแทนด้วยตัวสัญลักษณ์ตัว W นะครับคือแรงคูณกับผลคูณของ กับระยะทางนะครับตามแนวแรงตามแนวแรงก็คือตัว cos เซตาเป็นอย่างไรนะครับอย่างเช่น ออกแรงดันกล่องไปลักษณะนี้นะครับ ออกแรงทำงาน F นะครับ แล้วก็ระยะทางที่เคลื่อนที่ไปได้เนี่ยไปทางระยะทางนี้นะครับ S เนี่ยมีทิศทางไปทางขวามือของเรา แรง F นี้ทำมุมกันเป็นมุม เซตานะครับการที่เราจะมุมเซตาตัวนี้คือมุมของ แรงกับระยะทางเห็นไหมถ้าเราจะแตก แรงให้อยู่ในแนวเดียวกับระยะทางก็หรือว่าเป็นผลคูณของแรงกับระยะทางเนี่ยแต่ต้องเป็นตามแนวแรงตรงนี้ก็คือ F cos theta นั่นเองนะครับ F cos theta F S cos theta นั่นเองก็คืองาน นะครับดูตัวอย่างจากรูปนะครับ งานจะมีค่าเท่ากับ F คูณ S เห็นไหมในกรณีนี้แรงกับระยะขจัดเนี่ยไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเซตาจะเป็น0หรือว่า cos มุม0 0องศานะครับ มีค่าเท่ากับ1แต่ในขณะเดียวกันนะครับตัวตลกคนนี้นะครับรูปนี้ ยกของขึ้นนะครับออกแรง F ขึ้นไป เดินทางได้ระยะทาง S เดินทางได้ระยะทาง S คุณจะพบว่ามุมของแรงกับระยะทางเนี่ยเป็นมุม 90 องศาซึ่งทำให้ cos 90 องศาเนี่ย มีค่าเท่ากับ 0 เป็นผลทำให้งานเนี่ยเท่ากับ 0 นะครับไม่ว่าชายคนนี้จะถือของหนักแค่ไหนนะครับเดินไประยะทางไกลสักเท่าไหร่ งานที่เขาทำในการยกกล่องเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองนะครับเป็นนี้คือลักษณะของงานคร่าวๆนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจคืองาน ของแรงเสียดทานนะครับ จะมีค่าเท่ากับแรงเสียดทาน คูณอยู่กับระยะขจัดที่เคลื่อนที่ได้ cos เซตา งานของแรงเสียดทานเนี่ยตามรูปนี้นะครับ แรง วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวามือของเรา แรงเสียดทานก็ต้องเคลื่อนที่ไปทาง ซ้ายมือนะครับ ซึ่งทำให้มุมเซตาเนี่ยมีค่าเท่ากับ อันนี้คือแรงเสียดทาน F ระยะขจัดไปทางด้านขวามือ เพราะฉะนั้นมุมเซตาก็จะเป็น 180 ซึ่ง cos 180 เนี่ยมีค่าเท่ากับ -1 นะครับ หรือว่าจะบอกคร่าวๆได้ว่างานของแรงเสียดทานเนี่ยเป็น เครื่องหมายลบนะครับ เป็นเครื่องหมายลบ เป็นลักษณะนั้นนั่นเองนะครับ ไปดูต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อคร่าวๆนะครับ ลองไปทำโจทย์ได้นะครับ ทำโจทย์ก็ง่ายๆก่อนนะ กล่องมวล 2 กิโลกรัมนะครับ ถูกดึงด้วยแรงคงที่ขนาด 10 นิวตัน F ดึงมาทางด้านนี้เท่ากับ 10 นิวตัน ให้เคลื่อนที่ไปบนพื้นราบที่มีความฝืดนะครับ ด้วยความเร่งคงที่4คูณ10 4 เมตร ต่อวินาทีกำลังสองนะครับ เป็นระยะทาง 9 เมตร นะเป็นระยะทาง 9 เมตร ซึ่งพื้นราบ มีความฝืดก็คือมีตัว F เกิดขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ จงหาปริมาณงานของแรงเสียดทานนะครับ ปริมาณงานของแรงเสียดทานก็คือ F S นั่นเองนะครับ แต่เรารู้ก็แล้วว่าแรงงานของแรงเสียดทานเนี่ยตรงข้ามกับระยะขจัดเป็นเครื่องหมายลบ นะครับ การที่เราจะหางานของแรงเสียดทานได้เนี่ย ตอนนี้เราทราบ ระยะขจัด S แล้วก็คือ 9 เมตรนะครับ เหลือเพียงแต่เราจะต้องหา F หรือว่าแรงเสียดทานมาดูซิว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วเราเอามาแทนในสมการเราก็จะได้ งานของแรงเสียดทานเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งรูปแบบในการทำก็จะเป็นลักษณะ หาแรงเสียดทานก่อนนะครับ จาก ซิกมา F เท่ากับ ma นะครับซิกมา F เท่ากับ ma มีแรงอะไรบ้างนะครับ มีแรง F ในการดันของหรือดึงของนั่นเอง ลบกับแรงเสียดทาน F มีค่าเท่ากับ ma นะครับ F ตัวเดียวก็ย้ายแรงเสียดทานเนี่ยมาทางฝั่งนี้จากเครื่องหมายลบก็กลายเป็นเครื่องหมายบวก แล้วก็ย้าย ma มาอีกฝั่งหนึ่งจากเครื่องหมายบวกก็กลายเป็นเครื่องหมายลบนะครับ แทนค่า F เท่ากับ 10 นะครับ m มวลคือ 2 กิโลกรัม a คือ 4 นะครับ เราจะได้แรงเสียดทานเนี่ยจะเท่ากับ 2 นิวตันนะครับ มีขนาดเท่ากับ 2 นิวตัน เพราะงานจากแรงเสียดทานก็มีค่าเท่ากับ ต้องติดเครื่องหมายลบนิดหนึ่งนะครับ ลบ 2 คูณอยู่กับ s คือ 9 นะครับ s ระยะขจัดคือ 9 2คูณ9ได้ก็ได้ 18 แต่ว่าต้องเป็นเครื่องหมายลบนะ แต่ในเครื่องหมายลบบอกเราว่ามันมีทิศทางเนี่ยตรงข้ามกัน ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นะครับ หรือว่างานเป็นลบนั่นเองนะครับ แต่ว่าในโจทย์เนี่ยถามปริมาณของงานแรงเสียดทาน ถ้าถามปริมาณเนี่ยเราแค่บอกปริมาณคือ 18 จูลแค่นั้น แต่เราไม่ต้องบอกทิศทางก็ได้นะครับ ก็ถูกเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องหมายลบก็ถูกเช่นเดียวกันนะครับ โอเคนะ เรามาดูข้อต่อไปนะครับ จงหางานอย่างน้อยนะครับ ที่ชายคนนี้ต้องการดันกล่องสินค้ามวล 50 กิโลกรัม แสดงว่ามีมวล 50 กิโลกรัมนะครับ ดันหรือว่าฉุดขึ้นไปตามพื้นเอียงทำมุม 53 องศากับพื้นราบนะครับทำมุมลักษณะนี้ ถึงจุดสูงสุดจากพื้นราบนะตำแหน่งสูงสุดจากพื้นราบคือ 4 เมตร นะครับตรงนี้คือ 4 เมตร โดยถ้าแรงเสียดทานระหว่างพื้นเอียงกับกล่องเนี่ยมีค่าเท่ากับ 80 นิวตัน แรงเสียดทานถ้ากล่องเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้น แรงเสียดทานจะมีทิศตรงข้ามกับการเคลื่อนที่ F เล็กตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ 80 นิวตัน พอได้ไหมครับตรงนี้ อันนี้คือรูปภาพนะครับ แต่คราวนี้งานไปดูถึงเรื่องของงานจะมีค่าเท่ากับ F S cos theta เพราะฉะนั้นเราต้องหาทีละตัวนะครับ F แรงฉุดเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก่อน 1 ครั้ง ถูกไหมฮะ แล้วก็ระยะทางนะครับ ระยะทางตรงนี้ไม่ใช่ 4 เมตร แต่ต้องเป็นระยะทางตามแนวแรง ซึ่งเป็นระยะทาง S ตรงนี้ ถึงจุดสูงสุดจากพื้นเอียงนะครับ ถึงจุดสูงสุดณตำแหน่งนี้ ดูซิว่าถ้าคุณหา F ได้และ S ได้นะครับ cos theta เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1 ทันที เพราะอะไรครับ เพราะแรงไปทางด้านขึ้นไปตามพื้นเอียง ระยะขจัดก็ขึ้นไปตามพื้นเอียงไปในทางทิศทางเดียวกัน cos มันเซตามันก็จะกลายเป็น cos 0นะครับ โอเคนะ หา 2 ตัว เพราะฉะนั้นเราไปหา F ก่อนนะครับ แรงที่อย่างน้อยที่ใช้กว่านี้ในการดันกล่องขึ้นไป จะต้องมีค่าเท่ากับหรือมากกว่าแรงฉุดที่มันดึงกล่องลง ในกรณีนี้ลองเช็คดูเรื่อยๆนะ มีแรงฉุดอะไรบ้างในแนวเดียวกันก่อนนะครับ แนวลงมาข้างล่างตรงนี้ ลองกลับไปทบทวนนะ ตรงนี้จะกลายเป็น m g sin theta เห็นไหมหรือว่า sin 53 นั่นเอง แต่ว่าถ้าดึงลงมาข้างล่างตรงนี้ ดึงมาตรงๆ ก็จะกลายเป็น mg cos เซตาหรือ cos 53 นะครับ แรงที่ในการดึงขึ้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะต้องเท่ากับ หรือว่ามากกว่าแรงที่มันดึงฉุดลง แรงที่ฉุดลงเนี่ยก็จะมี mg sin เซตากับแรงเสียดทาน เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น สมการเราให้มันเท่ากันนะครับ ก็คือดึงขึ้นพอดี F จะมีค่าเท่ากับ mg sin เซตาบวกกับแรงเสียดทาน ซึ่งโจทย์เนี่ยกำหนดมาหมดแล้วนะครับ มวลเป็น 50 กิโลกรัม G คือ 9.8 นะครับ ไซน์ของมุม 53 องศา แล้วก็แรงเสียดทานในที่นี้มีค่าเท่ากับ 80 นิวตันนะครับ กดเครื่องคิดเลขเนี่ยเราจะได้แรงที่ใช้คนนี้ในการดึงกล่องขึ้นเนี่ย 471.331 นิวตัน เสร็จแล้วนะครับได้ F S แล้ว เราก็ไปหาระยะขจัด S อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระยะขจัด S ตามแนวนะครับ หรือว่าก็คือความยาวของพื้นเอียงเราใช้สมการนี้นะครับ sin เซตาก็จะมีค่าด้านตรงข้าม หารด้วยด้านตรงข้ามของมุมฉากนะครับ ก็คือ 4 หารด้วย s นั่นเองนะครับ s ตัวเดียวก็จะมีค่าเท่ากับ 4 หารด้วย sin ของมุม 53 นะครับ เป็นลักษณะนั้นนะครับ หารกันเสร็จก็จะได้ 5 นะครับ ลองกดเครื่องคิดเลขดู คุณจะได้ s เนี่ยเท่ากับ 5 พอได้แล้วเนี่ยเราก็เอาไปแทนในสมการ Fs cos theta ได้แรง 471.331 แล้วก็ระยะขจัดตามแนวแรงหรือว่าความยาวของพื้นเอียง คือ 5 นะครับ คูณกันแล้วก็จะได้ 2,356.655 จูลนะครับ อันนี้คือในการหางานนะครับ